ดูนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็กำลังหว่านปุ๋ยใส่นาข้าวของพวกเรานะครับ
ซึ่งนาข้าวเป็นยังไงครับ เกี่ยวกับ พี บี แอล เรายังไง
ก็ นาข้าวของเราเป็น พี บี แอล คู่ขนานครับ ตอนนี้เราก็นำปุ๋ยมาหว่านใส่กันอยู่ครับ
ก็เอาน้ำใส่ท่อผักของพวกเราซึ่งเป็น พี บี แอล คู่ขนานที่พวกเราได้ปลูกครับ
ก็มีกล้วยมีผักใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ใส่ปุ๋ยนะครับ พี่เพลงกำลังใส่ปุ๋ย
ปฏิทินการเรียนรู้ของเราที่เราได้วางแผนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ที่โลกและป้ายสีชมพูที่อยู่อยู่ตรงนี้ก็คือป้ายของแต่ละคนเป็นประเทศที่เราต้องไปหาเกี่ยวกับสงคราม และมีอีกหนึ่งประเทศที่เราต้องไปหาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวข้อมูลเบื้องลึกของแต่ละประเทศนั้นๆค่ะ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็กำลังนำเสนอประเทศที่เราได้สองประเทศนะครับ ประเทศแรกเป็นของครูจุน ซึ่งจะเกี่ยวกับความขัดแย้งและสงครามนะครับ ส่วนประเทศที่สองเป็นประเทศของครูป้อมครับ ซึ่งพวกเราได้หาข้อมูลกับประเทศเหล่านี้ในเชิงลึกเลยครับ
เพื่อนๆก็กำลังนำเสนอเกี่ยวกับสงครามที่คุณครูจุนได้ให้เพื่อนๆหาข้อมูลกันนะครับ แล้วก็มาดูบรรยากาศการนำเสนอกันครับ
พวกเราได้ดูคลิปเกี่ยวกับความขัดแย้งในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วจากนั้นก็ได้ดูคลิปการ์ตูนแอนิเมชัน เกี่ยวกับคนพิการครับ
สุดท้ายเราก็ได้นำเสนอข้อมูลเบื้องลึกเกี่ยวกับประเทศที่เราได้อีกครั้งครับ จากนั้นเราก็นำไปเขียนลงสรุปสัปดาห์ แล้วก็เราก็ทำบันทึกข้าวบันทึกผักครับ